มากกว่า 60 ปีแล้วที่ฮั่วเซ่งฮงให้บริการอาหารจีนและอาหารไทย จนกลายเป็นหนึ่งใน 50 ตำนานแห่งรสชาติของไทย ที่ถูกยกย่องโดย Lonely Planet พร้อมให้บริการมากถึง 18 สาขาทั่วกรุงเทพฮั่วเซ่งฮงจึงได้ทำการตลาดบนโซเชียลมีเดียผ่าน Page365 แพลตฟอร์มชั้นนำในการบริหารร้านค้าออนไลน์ โดยใช้ Click to Message Ad จาก Meta ฮั่วเซ่งฮงสามารถทำยอดขายได้ทะลุเป้าหมายสูงถึง 76%
เป้าหมายหลักของเรานะคะ คือต้องการเป็นร้านอาหารจีนที่ทุกคนนึกถึงในไทยค่ะ เราก็ต้องการระบบที่จะช่วยในการจัดการได้อย่างมืออาชีพค่ะ ซึ่ง Page365 นะคะ เป็นระบบที่ง่ายต่อการใช้งาน และสามารถเชื่อมต่อกลุ่มเป้าหมายได้ทุกช่องทางค่ะ
Page365 เป็นระบบการจัดการร้านค้าออนไลน์แบบครบวงจร ทั้งจัดการสต็อก แชทขาย และเปิดบิล สามารถเชื่อมต่อไปจนถึงปิดการขายได้ในที่เดียว พร้อมด้วยเทคโนโลยีจาก Meta อย่างเต็มรูปแบบ
เรายิง ad แบบ Click to Message ค่ะ หรือยิง ad แบบข้อความนะคะ ตั้งแต่ใช้เครื่องมือตัวนี้มานะคะ ก็สามารถเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งข้อมูลเข้าไปที่ Facebook นะคะทำให้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลได้ว่าโฆษณาที่เราลงไปนั้นนะคะ มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนค่ะ
เราก็มุ่งมั่นจะพัฒนาแพลตฟอร์มให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานมากที่สุด เราอยากจะลดเวลาการทำงาน แล้วก็มี value add ให้กับ business ของลูกค้าให้ได้มากที่สุดครับ
สำหรับธุรกิจที่กำลังมองหาระบบการจัดการคำสั่งซื้อแบบครบวงจรนะคะ เครื่องมือนี้สามารถช่วยให้คุณปิดการขายได้ค่ะ และเปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายให้เป็นกลุ่มลูกค้าที่สามารถสั่งซื้อได้จริงค่ะ